สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมนุ้ยเชิญยิ้มนะครับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะฮะมันเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนมองข้ามนั่นก็คือตับของเรานั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะถามแบบทุกคำถามแล้วให้คนที่รู้จริงเนี่ยนะครับมาตอบแล้วมาเคลียร์นั่นก็คือคุณวิทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องตับสวัสดีครับคุณวิทย์
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ ตอบปัญหาเรื่องตับหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ผมเคยคิดนะครับคุณวิทย์ว่าเวลาหลังดื่มไปแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเราดื่มน้ำตามไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยล้างแอลกอฮอล์ออกจากตับของเราไอ้นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงเลยค่ะพี่หนุ้ยเพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ขาดน้ำนะคะแต่การล้างแอลกอฮอล์เนี่ยต้องใช้เอนไซม์โดยเฉพาะที่ชื่อว่า
อือฮึ
ALDH ค่ะ
ครับ
ซึ่งเอนไซม์ตัวเนี้ยถ้ามีไม่พอค่ะก็ให้เราเนี่ยดื่มน้ำเป็นโอ่งๆหรือทั้งแม่น้ำเลยก็ไม่ได้ช่วยให้แอลกอฮอล์เนี่ยลดลงเลยค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณวิทย์ครับมีคนชอบบอกนะฮะว่าให้เรากินของมันๆก่อนดื่มนะครับแล้วมันจะไปเคลือบกระเพาะจะทำให้ ไม่เมาอันนี้มันจริงจริงหรือเปล่าครับ
มันจริงแค่ครึ่งเดียวค่ะพี่หนุ้ยถ้าเราทานของมันเนี่ยก่อนที่จะทานแอลกอฮอล์เนอะตับเราก็จะดูดซึมแอลกอฮอล์เนี่ยได้น้อยลงก็จริงค่ะแต่ในขณะเดียวกันตับของเราเนี่ยก็ทำงานหนักมากขึ้นเพราะว่าตับของเราเนี่ยต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยไขมันด้วยฉะนั้นค่ะมันจริงแค่ครึ่งเดียวค่ะแถมตับของเรายังต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังเสี่ยงที่จะเป็นไขมันพอกตับอีกด้วยค่ะพี่หนุ้ย
ครับ ตอนนี้ผมเริ่มคิดได้แล้วนะครับว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เสี่ยงกับโรคตับที่สุดเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ดูแลตับให้ดีนะครับจะเป็นอะไรบ้าง
พฤติกรรมเสี่ยงนะคะที่ทำให้ตับของเราพังค่ะ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ การทานอาหารมันๆ ของทอด ของแปรรูปต่างๆค่ะ หรือการใช้ยามากเกินไปจนทำให้ตับของเราเนี่ยต้องขจัดสารพิษออกมา หากเราทำพฤติกรรมเหล่านี้บ่อยๆนะคะ ตับก็จะเริ่มเสื่อมค่ะ ไปจนถึงตับอักเสบนะคะ รวมไปถึงตับแข็งหรือว่าทำให้ตับเนี่ยเป็นมะเร็งได้เลยค่ะพี่นุ้ย
โอ้โหไปถึงขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยนะฮะตับอาจจะแบบพังแบบไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การดูแลตับค่ะ ควรทำทันทีตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยอย่างที่บอกค่ะ เลิกดื่มหนัก งดของมัน งดของทอดนะคะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายบ่อยๆ ที่สำคัญเลยค่ะต้องใช้ตัวเสริม
ครับ
ตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีตัวช่วยจากธรรมชาติที่มีงานวิจัยรับรองแล้วค่ะ อย่างเช่นนี่ BETALIV PRO PLUS กล่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าของเขาอ่ะมีนวัตกรรมหลักนะคะคือ Liver Tox สารสกัดจากถั่วเหลืองกับจมูกข้าวหมักแบบญี่ปุ่นค่ะ ที่จะเป็นตัวช่วยเร่งแอลกอฮอล์ออกจากตับได้เร็วขึ้นค่ะพี่หนุ้ยรับรองว่าถ้ามีตัวนี้ตัวช่วยเนี่ยเราดื่มแอลกอฮอล์แค่ไหนก็สบาย
พี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครที่กังวลเรื่องสุขภาพตับ หรืออยากมีตัวช่วยดีๆนะฮะในการดูแลตับให้แข็งแรงผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ BETALIV PRO PLUS ครับตัวนี้แหละครับอย่ารอให้ถึงวันที่คำว่าสายไปมาถึงก่อนนะครับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไว้ด้วยครับ BETALIV PRO PLUS ครับ